นะ งานสื่อก็เป็นงานที่เป็นสาระที่เราจะสื่อสารให้คนได้รับประโยชน์ มันเป็นหัวใจสำคัญแหละ พระพุทธเจ้าหรือสาวกแท้ของท่าน ก็เกิดมาเพื่อจะสื่อสารสาระ นะที่มีคุณค่าประโยชน์ต่อชีวิตนี่แหละนะ สาระที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ นี่ก็เป็นหน้าที่หลักของเรา สื่อสารเข้าไปสื่อสารเข้าไป นะคนมีกุศลเขาก็มีช่องเจอจนได้แล้วนะแล้วก็หาวิธีช่วยเขาคนมีกุศลก็มีช่องเจอจนได้แล้ว นะคนมีอกุศลมีวิบากก็นะหายังไงก็หาไม่เจอ <laughs> ก็จะมีอะไรของขวางของขวางเหลี่ยมนั้นมุมนี้ นะ ก็ไม่เป็นไรเราก็พยายาม อาจารย์ว่าทำไปปรับไปทำไปปรับไป ถ้าเราเพิ่มศีลเราได้ดีนะใจเราเป็นสุขในทุกสถานการณ์ได้ดีเพิ่มศีลได้ดีมันจะมีช่องทาง ที่จะเชื่อมต่อคนมีศีลด้วยกัน ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายนะมันจะมีช่องของเขาเองอะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นะ ทำด้วยความยินดี มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ปัญหาอุปสรรคเพียบไม่ต้องห่วง นะ